อาอิ๋งยูทูปสวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้าเมื่อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งของ ที่ได้ไปซื้อ สมบูรณ์เวชการค่ะ ไปซื้ออุปกรณ์ที่สิเฮ็ดสบู่ใช้เองค่ะ กา เดี๋ยว มาเบิ่งกันค่ะว่ามีอหย่างแดนะจ้า มีอะไรบ้างค่ะ เหตุผลมื้อนี้เถอะมื้อนี้เป็นหยังอาอิ๋งคือได้ตัดสินใจไปซื้อ อุปกรณ์ในการทำสบู่ค่ะ คือว่าอิ๋งได้เอาว่านหางจระเข้เนาะค่ะ มาเฮ็ดเป็นเซรั่มเป็นเจล ไอ้ ทาหน้าถูหน้า ล้างหน้าก็เลยมีความรู้สึกว่าแตกต่าง เบ้าหน้าดูหน้าเกลี้ยงเกลา ขึ้นหลายกว่าเก่าเยอะเลยค่ะ ดูผิวก็รู้สึกว่าเฮ็ดเฮ็ดสบู่อาบค่ะ เนี่ยเฮ็ดสบู่เหลวอาบ รู้สึกว่าผิวเนี่ยมันมันเนียนกว่าเก่าค่ะ ปกติแล้วอาอิ๋งจะเป็นรูขุมขนใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นอ่าผิวไม่สวยค่ะ ผิวหยาบๆนะคะ คนชาวไร่ชาวนาเนาะทำรั้วทำสวน มันก็จะค่อนข้างผิวไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าทำงานสมบุกสมบันนะคะ ทีนี้พอมาเอาว่านหางจระเข้ ที่เป็นเจลใสๆออกมา แล้วก็เอามาทำ ใส่ขวดสเปรย์ฉีดค่ะ ฉีด เช็ดเช็ดหน้า รู้สึกว่ามันดี มันความรู้สึกมีความแตกต่างมากเลย ชัดเจนมากค่ะ เราจะใส่สำลีเช็ด ค่ะสำลีไปไหนละ เราจะเราเราจะสเปรย์ฉีดใส่ สำลีนะคะ แล้วเราก็จะมาเช็ด ค่ะ เช็ดหน้านะคะ เช็ดหน้า เช็ดตามหน้าตามลำคอค่ะ เช็ดหน้าตามลำคอนะคะ มันจะ มีความแตกต่าง ออกมาเยอะค่ะ มันจะดำเลยนะคะ มันจะออกมาดำปีเลย ใบหน้าเราที่เรา เดินทางไปไหนทั้งวันนะคะ พอเรากลับมาบ้านแล้วเราล้างหน้าถึงเราจะล้างหน้าพอเราเอา สำลีใส่สเปรย์ของตัวว่านหางจระเข้นี้ มาเช็ดค่ะ รู้สึกว่ามันดีนะคะ มันออกมาเลยดำปรีเลยนะคะ ทีนี้ก็เลยมาทำสบู่ สบู่เหลว อันนี้คือจะเอาตัวข้าว ข้าวสารของเรามาแช่น้ำแล้วก็ไอ้มาทำกับมะเขือเทศแล้วก็ว่านหางจระเข้มาอาบน้ำเป็นสบู่เหลว ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่ามัน มันดูแตกต่างมากเลยค่ะ ก็เลยได้ดูคลิปเพื่อนๆบ้างนะคะ เลยได้ไปซื้อมา ซื้อมาก็มีขวดสเปรย์ อันนี้สเปรย์จะทำเซรั่มของตัวว่านหางจระเข้ใส่ ก็จะซื้อเอาขวดเล็กนิดนึง เพราะว่าเราจะทำ เพราะว่าเรามีจระเข้อยู่ประจำบ้านของเราอยู่แล้วนะคะ เราก็เอามาทำวันละ สองสาม ก้าน ก็จะได้จระเข้สดๆนะคะ มาใช้ค่ะ ตัวที่สองก็คือตัวพิมพ์นะคะ ตัวพิมพ์ค่ะ จะเป็นตัวพิมพ์ จะมีอยู่ด้วยกัน อันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ตัวพิมพ์นี้นะคะ ซื้อมา จะมีอยู่ สิบห้า สิบห้า ก้อน ก้อนใหญ่นิดนึงค่ะ นะคะ พิมพ์ใหญ่นิดนึง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ อันนี้ตัวนี้ลืมถามราคาว่าราคาเท่าไหร่ รวมๆกันหมดวันนี้ก็ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย บาท ก็ถือว่า โอเค คุ้มนะคะ ก็จะใช้ได้นานค่ะ ตัวพิมพ์ แล้วทีนี้ก็จะมี ดินสอพอง โลละหกสิบบาทค่ะ เนี่ย เป็นถุงเลย หนึ่งกิโลนะคะ ตัวนี้ซื้อมาไว้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี้เท่าไหร่เนาะ ราคาขวดนี้เท่าไหร่ หกสิบบาท ขวดเล็ก ใช่ใช่ ขวดใหญ่ก็จะร้อยกว่าบาท เนี่ย แล้วก็จะมีตัว อ๋อ มันมีตัวนั้นด้วยที่จริงมันเยอะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เคส เคสที่ทำสบู่นะคะ กิโลละร้อยสี่สิบบาทค่ะ อันนี้หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลซื้อมาอยู่สองชุดนะคะ มีเคส อันนี้ก็จะมีตัวน้ำหอม แต่อาอิ๋งชอบแบบบ้านๆค่ะ ไม่ ไม่ชอบหัวน้ำหอม ชอบของกลิ่นมะกรูดนะคะ เพราะว่ามัน มันชื่นใจค่ะ ได้กลิ่นของมะกรูดแล้วมันจะชื่นใจเลย ยิ่งหน้าร้อนอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ มันจะชื่นใจมาก คือแล้วแต่เราจะเลือกนะ มีหลายกลิ่นมากเลย กลิ่นดอกไม้ กลิ่นสารพัด มีแค่นี้ค่ะที่ทำสบู่นะคะ แล้วเพราะว่าเรามีตัวเราเรามีน้ำหมักของเราอยู่แล้วหนึ่งว่านหางจระเข้สองน้ำหมักมะเฟืองค่ะ น้ำหมักมะเฟืองนะคะมีเป็นถังเลย เดี๋ยวเรามาดูน้ำหมักมะเฟืองนะคะนี่ ทำสบู่ได้นะคะน้ำหมักมะเฟืองเนี่ยเห็นไหมโอ้ย อะไรสวยงามเลยนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวแตะดูนิดนึงน้ำหมักมะเฟืองนะคะ จะเป็นวุ้นรอบสองแล้วนะคะเนี่ย โอ้ทำไมเป็นวุ้นดีจังเลยรอบแรกอาอิงตักออกไปแล้วนะคะเพราะว่า มันจะเกาะตัวเป็นวุ้นเยอะ จะทำให้เรามีน้ำตัวน้ำน้อยดูสวยๆนะน้ำมะเฟืองสีสวยมากค่ะเห็นไหม ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ วันนั้นเอาออกมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยเอาใส่ขวดเนี่ย เอาใส่ขวดออกมาแล้วนะคะอันนี้น้ำหมักมะเฟืองนะคะ มีเป็นถังเลยแล้วก็พรุ่งนี้ ว่าจะทำ น้ำหมักของ มะเขือเทศเพราะว่าเยอะมากมะเขือเทศนะคะจะทำน้ำหมักไว้ ไว้ทำสบู่ค่ะเนี่ย อืมโอเคเดี๋ยวเขาก็จะลอยตัวเองเนี่ยตัวนี้ก็ เนี่ยเป็นเป็นเป็นเซรั่มเป็นเซรั่มเช็ดหน้าได้เดี๋ยวลองลองเอาก่อนเสียดาย หาที่มาใส่ก่อนน้ำฝาถังของ มะเฟืองนะคะ นี่น้ำฝาถังของ มะเฟืองก็เอามาใส่สำลีเช็ดหน้าได้นะคะ พวกเป็นกระเป็นรอยด่างดำจุดด่างดำนะคะ เช็ดหน้าได้เลยค่ะ ฝาถังน้ำฝาถังนะคะ นี่ อืมนี่แหละ ก็เลยคิดอยากทำสบู่ขึ้นมาค่ะเพราะว่าปกติเราก็ ซื้อสบู่เราอาบน้ำทุกวันอยู่แล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำเองบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานมันถึงหมดตังค์เยอะ ซื้อมาไว้ชุดหนึ่งเหมือนกัน น้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาล้างจานซื้อมาชุดนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันค่ะชุดเล็กนะคะ อันนี้ชุดเล็กค่ะ ก็จะกลัวน้ำยาล้างจานใช้เองด้วยวันนี้ค่ะวันนี้มีแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรมากของที่ไป ซื้อมาอุปกรณ์ทำสบู่นะคะนอกนั้นเราก็จะเป็น หาเอง ก็จะมีใบบัวบกว่านหางจระเข้สารพัดนะคะมะขามอะไร ทำได้หลากหลาย หลากหลายที่เราชอบเลยนะคะ ที่ทำสบู่ค่ะแต่ตัวหลักก็มีน้ำผึ้งเออมีอีกหนึ่งตัว มะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ นี่ ค่ะลืมนี่หนึ่งตัวค่ะ มะพร้าวสกัดเย็นทำให้ผิวชุ่มชื้น มะพร้าวสกัดเย็นนี้ก็รับประทานได้ด้วยนะคะ ทำสบู่ทำ หลายอย่างมีประโยชน์หลายอย่างเลยน้ำมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่อุปกรณ์ที่เราจะทำสบู่วันนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็เองก็มีแค่นี้ค่ะที่มานำ เสนอให้เพื่อนๆดูนะคะมาอัปเดตว่า อุปกรณ์ที่อาอิ๋งจะทำสบู่ ในครั้งหน้านะคะ คงต้อง ให้ท่านผู้ชมมาติดตามช่องอาอิ๋ง YouTube บ้างนะคะ ว่า จะมีอะไร มานำเสนอบ้างนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจ ให้กันและกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมช่องหญิง YouTube มาตลอดค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเจอแต่สิ่งที่ดีๆโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆทั่วหน้ากันค่ะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ ไม่ได้ติดตามไม่ได้ดู เยี่ยมบ้านของเพื่อนๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมาก เยอะเยอะจริงๆค่ะ ทั้งกลางวันกลางคืนค่ะ ก็งานรัดตัวนิดนึงนะคะก็ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็ฝากฝากด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะคะ ค่ะก็ลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวมาเจอกัน ในคลิปต่อไปนะจ๊ะว่า มีอะไรมาจะนำเสนอ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ